สวัสดีครับพี่น้องผมณัฐเขตนะครับวันนี้นะฮะผมพาพี่น้องมาตรวจสุขภาพมันในไร่ของบีนะบีครับที่เนี่ย ที่ไหน
พงใหญ่
พงใหญ่เนาะ
บ้านพงใหญ่
บ้านพงใหญ่ตำบล
นครชุมค่ะ
ตำบลนครชุมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พงใหญ่นครชุม
ค่ะ
กำแพงเพชรเนาะ มันแปลงเนี้ยบีปลูกได้อายุกี่เดือนละ
เกือบจะเก้าเดือนแล้วค่ะ
เกือบจะเก้าเดือนเนาะ
ค่ะ
แล้วใช้ระบบของผู้จัดการมันฉีดไปกี่ครั้ง
อ่า ฮอร์โมนฉีดไปเก้าครั้ง
เก้าครั้ง
แล้วก็โคกุฉีดไปห้าครั้งค่ะ
รวมแล้วเท่าไหร่
สิบสี่
สิบสี่ครั้ง
ค่ะ
สิบสี่ครั้งปีนี้กับปีที่แล้วดีกว่าปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยดูจากสภาพต้นไม่ต้องดูหัวก่อนดูสภาพต้นอันไหนอันไหนดีกว่า
ปีนี้ดีกว่าค่ะ
ปีนี้ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อย
โอ้ ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วปีนี้เนาะวันที่เก้าเนาะวันวันที่เก้าเนี้ยทราบข่าวยังว่าผู้การจะประกวดมัน ประกวดมันมันอ่าเง่าใหญ่ต้นสมบูรณ์
อ๋อ
สวยงาม ถ้าใครชนะเลิศก็จะมีเงินรางวัลพร้อมกับถ้วยแล้วก็ใบประกาศให้ด้วย
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าประกาศกิตติคุณอยากจะให้พี่น้องชาวไร่มันนะครับมีเรื่องสนุกสนานได้ทำกันมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ทำ
ค่ะ
ปีแล้วเงินรางวัลที่หนึ่งห้าพันบาท ปีนี้ก็ไม่อยากจะให้พี่น้องไปซีเรียสเรื่องของเงินรางวัลอะไรมากนักอยากจะทำให้ว่ากิจกรรมเนี่ยที่เราจัดขึ้นน่ะอยากจะให้แบบเป็นเรื่องของการสนุกสนานและมากินข้าวด้วยกันก็เลยปีนี้ก็เลยเงินรางวัลก็คือ
อืม
หนึ่งหมื่น บาทครับพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทนะรางวัลที่สอง ห้าพัน นะ
อืม
รางวัลที่สามก็ สองพัน แล้วก็มีรางวัลชมเชยอีกสิบรางวัลเนาะที่เราจะเตรียมไว้ให้นะฮะไหนๆก็มาประชาสัมพันธ์ให้บีทราบด้วยว่าวันที่เก้าเนาะก็อยากจะเชิญชวนจะไปไหมจะไปไหม
ค่ะ ไปค่ะ ไปแน่นอน
ไปแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ก็คือถ้าถ้าไปนะฮะแค่ไปร่วมประกวดไปร่วมใช้คำว่าไปร่วมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมี ของชำร่วยเนาะของชำร่วยให้อยู่แล้วจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลแต่ได้รางวัลจากผู้การละอ่าได้ได้รางวัลจากผู้การเพราะว่าเราเป็นชาวไร่รุ่นใหม่เนาะ
ค่ะ
ต้องเป็นคนที่กล้าแสดงออกเนาะกล้าแสดงออกแล้วก็อาจจะไม่ได้ถ้วยรางวัลใหญ่แต่ว่าเราได้พัฒนาฝีมือตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
อ่าจากที่ว่าไม่กล้าที่จะประกวดไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่ตอนนี้เรากล้าแล้วนะเดี๋ยวลองลองดูสภาพนี้สักหน่อยพี่น้องครับที่เห็นน้ำอย่างนี้นะฮะเนื่องจากว่าผมให้เขานะฮะเอาน้ำมาราดไว้นี่น้ำนะ
ค่ะ
ราดไว้เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งมันแข็งมากอยู่ๆผมจะมาคุยอย่างนี้ก็คงไม่ไหวพี่น้องก็เลยต้องคุยอย่างนี้นะ นี่มันเก้าเดือนเก้าเดือนสภาพนี้ปีแล้วกับปีนี้ปีไหนฉีดมากกว่ากัน
ปีนี้ค่ะปีนี้ฉีดมากกว่า
ปีนี้ฉีดมากเนาะ ปีนี้ฉีดมากกว่าแต่คุยหัวเลยยังมันยังไม่เจอหัวหรือว่าเจออะไรเนี่ยอันนี้ดินหรือว่าโอ้โหหัวนี่ว่ะ
หัว ไข่
อือหือ
เฮ้ยอันนี้มาไง
อ๋อสับขาหลอกว่ะ
ครับ
แสงจะย้อนกลับ
โอ้โหมีสองชั้นครับพี่น้องสองชั้น
โอ้โห
สองชั้น อือหือเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย คือ ทำไมมันครกเนี่ย
ออกทางสงสัยจะไปไม่ไหวดินมัน
อืม
แข็งตรงนี้
เอาน้ำราดหน่อย
อันนั้นอะไรใช่ไหม
มีอีกไหม
มันแข็งไหมน้องมันแข็ง อืม
นี่คือจะจะอะไรใช่ไหม
จะจะครับเพราะว่ามันแข็งพี่น้องเพราะว่าวันนี้นะครับ ผมให้ทางบีนะฮะเอาน้ำราดไว้เพื่อนะครับเพราะว่ามันหน้าเนี้ยถ้าเราไปโดนไปโดนหัวมันมันน่าเสียดายเนาะบีเนาะ เพราะว่าเราเองเราก็อยากจะทำมันเพื่อความสวยงามด้วยนะเดี๋ยวมันจะนี่
ฮะไอ้นั่นไปไหนน่ะ
เอา ไม่ต้องสุดเท่าไหร่พี่ครับพี่เกียรติเอาแค่พอเห็นหัวประมาณการก็ได้พี่พี่เปิดตรงนี้หน่อยแค่เห็นหัวนิดหน่อยโอเคจะได้ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเสียมมันจะไปโดนไปโดนหัว เนาะ พี่เขียดจะเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ไม่ต้องไปสกัดดาวรุ่งพี่เดี๋ยวการแข่งขันพี่น้องคือไม่ใช่ว่าหัวใหญ่แล้วจะชนะนะครับหนึ่งมันต้องมีเรื่องของความสวยงามอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยถูกตัดคะแนนนะบีนะอย่างเงี้ยถูกตัดคะแนนนะและอย่างว่าหัวเนี้ยมันมีสิบหัวมันหายไปหัวนึงสมบูรณ์ไหม
ค่ะ ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์บีก็ต้องถูกตัดคะแนนอีก
ได้น้ำใหม่ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็คือสำคัญด้วยแล้วมันที่เป็นรุ่นประกวดนะครับต้องอายุไม่เกินหนึ่งปีนะพี่น้องนะไม่ใช่เอามันสองปีมาแข่งกับมันเก้าเดือนหนึ่งนะอันนี้อันนี้ยังไม่ถึงเก้าเดือนแปดเดือนกว่าบีแปดเดือนกว่าสภาพนี้พอได้ไหม
โดโด ได้ค่ะ
อืม
พอได้
มาไงเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าตอนนี้เราเราได้สูตรเรื่องของการทำมันเพิ่มผลมันตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาเรื่องของชีโร่ตอนแรกว่าเรามีโคกุเนาะ
ค่ะ
ว่าแจ๋วแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเราดีกว่านั้นอีกนะฮะมีชิโร่เข้ามาช่วยด้วยนะเข้าเข้ามาช่วยด้วยพอมาบวกกับที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ผลผลิตมันเพิ่มมากขึ้นที่เราเห็นนี่นะฮะพี่น้องเป็นพันธุ์
อืม
PKMศูนย์หนึ่ง นะครับระบบของผู้จัดการมันนั่นแหละนะฮะ
เอาสุดเลยไหมไม่ต้องแค่นั้น
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พอละวันนี้ก็อาจจะเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนไปนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งมันแข็งมาก ถ้าอาศัยที่เคยไปคุยของพี่กุหลาบวันนั้นนะเนาะโอ้โหแป้งแผลเยินเลยพอแผลเยินปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวเน่านะเดี๋ยวเน่าก็จะได้มัน ก็ดูจาก
โหมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะจากวันนั้นนะ
ใหญ่ขึ้นเยอะ
คือเอาทำ
พอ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 
เดี๋ยวได้พอพอพออ่าอ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับลาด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 
โอเค
จะได้เห็น
อ่าจะได้เห็น
เดี๋ยวพี่ใหม่คะ
โอ้โหนี่อีกนะโอ้โหเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าพี่หมายเราประสานงานไปทางกลุ่ม ที่เราจะไปตรวจสุขภาพขอขอเอาน้ำราดให้หน่อย ราดให้หน่อยเพราะว่ามันจะได้อันนี้ขนาดราดนะนะเรามันยังเป็นยังเป็นแผล เผื่อเง่าเนี้ยมันจะเป็นเง่าแชมป์นะฮะแชมป์ ก็อย่าไปคิดเรื่องของเงินรางวัลพี่น้องแค่หมื่นเดียวเองนะฮะปีนี้ยังเงินรางวัลไม่เยอะ ปีหน้าได้ขึ้นมาหลักสามหมื่นอันนั้นแหละคงจะยอมกันไม่ได้
ค่ะ
หมื่นกว่าบาทนี่ก็น่าจะยอมยอมกันได้อยู่เนาะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมโอ้โห
ไม่
อันนี้เป็นถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับเก้าเดือนนะไม่ถึงเก้าเดือนได้ประมาณนี้ถ้าสิบสองเดือนจะขนาดไหน เนาะอันนี้แปลงนี้จะขุดไปเมื่อไหร่ครับ
ประมาณมีกลางกลางเดือนมีนา
กลางเดือนมีนาเนาะกลางเดือนมีนาก็อยากครบขวบป่ะไม่ไม่ไม่ถึง
ค่ะ ค่ะครบ ครบขวบ
ปลูกประมาณ
ปลูกประมาณปลายมีนา
ปลูกปลายมีนาขุดกลางเดือนมีนาโอเคได้ได้ก็ทำมันแค่ประมาณสัก สิบเอ็ดเดือนกว่าๆเนาะ
ค่ะ
พี่น้องครับ ผมอยากจะให้พี่น้องนะฮะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องการทำมันนะครับผมอยากให้พี่น้องทำมันไม่เกินปี
อืม
ทำมันมันไม่เกินปีเนื่องจากถ้ามันไม่เกินปีเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะสูงมันก็ยังสูงด้วยแล้วก็คุณภาพหัวมันอ่ะก็จะดีขึ้นถ้าเราไปทำมันสองปีพี่น้องหัวใหญ่จริงเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ค่อยดีพี่น้องพอเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ดีเนาะร้านมันรับซื้อร้านมันมันมันมีอยู่สองอย่างร้านมันเขารับซื้อนะหนึ่งบางร้านเขาเอาไปตากพอไปตากปุ๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ดีพอไม่ดีปุ๊บราคาไม่ดี
ค่ะ
ลงแป้งลงแป้งรับซื้อไปแป้งไม่ดีเขาไปทำปั๊มแป้งก็ไม่ดีมันมีมีผลกระทบทำให้ราคามันไม่ขึ้น
อืม
บางคนถามมาผู้การ ทำไมมันมันลงทำไมมันถึงมันลงครับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องบางท่านบางคนทำมันสองปีไงฮะทำมันสองปีวันถึงวันนี้ถึงเวลาแล้วถ้าเก้าเดือนขนาดนี้พี่น้องลองมาศึกษาดูเปิดใจสักนิดนึงครับเก้าเดือนมันได้ขนาดนี้ยังไม่ถึงเก้าเดือนดีเนาะ
ค่ะยังค่ะ
ตีเลยเก้าเดือนเอาเก้าเดือนมันได้ขนาดนี้แล้วพี่น้องจะทำสองปีเพื่ออะไร
ใช่
เนี่ยโอเคไหมอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
เตรียมกันมาไหมวันเนี้ย
ไม่ค่ะไม่ได้เตรียม
โอ้โหไม่ได้เตรียมเนาะไม่ได้เตรียม
ค่ะ มาแบบไม่รู้ตัวเลย
อืมแล้วถามว่าเก้าเดือนได้อย่างเงี้ยพอใจไหม
พอใจค่ะ
พอใจแล้วยังไงทำไมรู้ไหมทำไมพูดกันว่าอันนี้คือถั่วเฉลี่ยทั้งไร่ เพราะตอนนี้เก้าเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ดเรายังมีเวลาอีกสองเดือนครึ่ง
ค่ะ
อีกสองเดือนครึ่งไอ้ที่หัวไม่ถึงนี้เดี๋ยวมันถึงครับ เพราะอะไรครับเพราะการสะสมดูไหมบี อีกสองเดือนอ่ะเดี๋ยวมันจะถึงยอดเลยใบมันจะค่อยๆร่วงค่อยๆค่อยๆร่วงนะค่อยๆร่วงนะค่อยๆร่วงพอค่อยๆร่วงเดี๋ยวมันค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะฮะขึ้นมาถ้ามีน้ำ
นี่เขาจะเล่นไหมเนี่ย
ให้สักเที่ยวนะอันนี้นะครับอันนี้นี่ได้ทราบข่าวว่าที่ว่าจะเอาไปประกวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดคำคอรหาหรือว่าคำเสียอกเสียใจนะฮะเดี๋ยวผมจะคุยเอง เพราะว่าเพราะว่าพี่หมายก็จะเข้าแข่งขัน นะฮะแล้วพี่เขียดก็จะเข้าแข่งขันไอเอกมันจะให้พ่อมันเข้าแข่งขัน อันนี้คือคือคู่แข่งทั้งนั้นเลยพี่น้องและทีนี้ ในเมื่อผมเป็นกรรมการกลางผมเป็นคนตรงมาก ผมจะ
เนี่ยโกงไงโกงไงนะนะ
เออผม
อ๋อ
ผมจะคุยค่อยๆคุยนะฮะเพราะว่าห้ามใช้อุปกรณ์นะว่ามันจะมีหัวหรือเปล่า นะอันนี้บีเข้าไหมมั่นปั้นมือมากบีไหนหัวมันอยู่ไหนวะ ตรงไหนวะ
ลึกหน่อย ลึกหน่อย
ลึกหน่อยแหละ
อ๋อลุกลึกไปหน่อยนะโอ้โห
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวแล้วครับพี่น้อง อันนี้นะครับเง่านี้นะครับมันจะเป็นเง่าหนึ่งหมื่นบาทหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหแค่นี้ก็พอนะครับพี่น้อง พอละเอาแค่นี้พอ
แค่เง่ามันใช่ไหม
แค่หัวเดียวนะแค่หัวเดียวนะฮะระบบผู้จัดการมันหัวเดียวพอ นะฮะถ้าอยากจะรู้นะครับว่า
อันนี้
ของบีต้นนี้นะ จะเป็นยังไงวันที่เก้านี้เนาะบีเนาะไปดูกัน ว่าของน้องบีเนี่ยเขาจะมีรางวัลติดไม้ติดมือเป็นอะไรเราไปพิสูจน์พร้อมกันแล้วส่วนตรงนี้นะครับคุณก็อาจจะตัดมาสักประมาณแค่นี้ก็ได้สักสามสิบเซนก็ได้เดี๋ยวทางเจ้าที่เขาจะตัดเองเขาเขาจะวัดมาเดี๋ยวเขาจะตัดประมาณสักห้าเซนสิบเซน อันนั้นเลือกพอได้ปุ๊บเขาจะวัดตัดเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่น้องโอ้โหเอาไปขนาดนี้เพื่อนนับน้ำหนักเดี๋ยวเขาจะตัดอีกทีนึง
ค่ะ
เอาไปก็จะ
ก็จากดูแล้วโอ้โหไม่ธรรมดา
จะไปประมูลด้วยไง
โอ้โหพี่น้อง นี่อีกครับ มีสองหัวครับสองหัว นะฮะสองหัว สองหัวเองนะ ก็คือผมไม่ให้คนอื่นคุยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกัน เพราะว่าเดี๋ยวไปไปทำหัวเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันจะถูกทางคณะกรรมการตัดแล้วผมเองนะครับพี่น้องไม่ใช่เป็นคณะกรรมการตัดสินเพียงคนเดียวนะครับเรามีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์สี่ห้าท่านนะครับที่จะมาช่วยกันตัดสินเพื่อความยุติธรรมไม่ใช่เข้าข้างคนนั้นเข้าข้างคนนี้นะฮะแต่ให้สบายใจพี่น้อง คนที่จะเข้าร่วมแข่งขัน เฉพาะครอบครัวผู้จัดการมันเท่านั้นครับคนอื่นนี่สบายใจครับเวทีอื่นสนามอื่นก่อนนะครับเราจัดเนี่ยเพื่อ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องในระบบของผู้จัดการมันที่ใช้ระบบนี้จริงๆเท่านั้นเองนะฮะ จริงๆเราก็จัดเฉพาะครอบครัวเราเนาะก็ไม่เกี่ยวคนอื่นเลย สไตล์เรานะฮะก็โอเคนะอย่าไปอกคุณอย่าไปแตะต้องเขาได้ไงเนาะ เดี๋ยวไป ไปทำของเขาเสียหาย
มาเลย
โอ้เห็นไหมโอ
มาเลย
้ยตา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 ยมือนี่ไม่อยู่
โอนโอนไม่ไหว
มือไม่อยู่สุดนะฮะก็จะไปคุยของเขาเนี่ยนะ
โอนไม่ไหว
เนี่ยนะเนี่ยคุยตรงนั้นก็มีนะไหมมันไม่ใช่รอยแตกอะไรเขานะ ปิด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 โอเคโอเคโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่นู่นครับวันที่เก้านะ ก็วันที่เก้าเนี่ยนะไม่ได้นะบีบีต้องเอาหัวมันเนี่ย ไปวันที่แปด นะไปวันที่แปดหลักการก็คืออย่างนี้
ค่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวเขาแย่ง
อ่าบีเนี่ยต้องเอาน้ำ ต้องเอาน้ำมาแช่ไว้เลยหนึ่งวัน แล้วก็คุยด้วยมือ ทำให้มันสมบูรณ์ที่สุด บีจะต้องไม่ถูกเรื่องของการถูกตัดคะแนน ไม่ใช่โอ้โหถือเสียมอย่างพี่เขียดไปนี่ไม่ได้นะ
ไม่มีรอยขีดข่วน
ถูกต้องทำให้มันเสียหายน้อยที่สุดนั่นคือคะแนนหนึ่งคะแนนความสมบูรณ์มีสิบหัวก็ควรจะมีสิบหัวไม่ใช่เน่าสองความสวยงามสามตัดสินกันไม่ได้ก็ชั่งน้ำหนัก อืมชั่งน้ำหนักนะฮะ เดี๋ยวปีหน้าจะมีมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งไปด้วยนะครับนะใหญ่อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งเพราะว่าเราไม่อยากจะให้เป็นจำเลยสังคมว่าใหญ่แต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ผู้การซื้อเครื่องวัดแป้งมาแล้วนะสองเครื่องนะที่ร้านเครื่องของส่วนตัวอีกเครื่องนึงเพื่อจะได้มาเช็คเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งนะ เราก็ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยสามสิบนะโอเคครับพี่น้องอยากจะฝากอะไรถึงระบบของผู้จัดการมันเราทำมาแล้วฉีดไปเยอะขนาดนี้เป็นไงบ้าง
ก็อยากให้เกษตรกรรายอื่น ได้ลองใช้ดูบ้างค่ะ
ครับ
ได้เห็นได้เห็นผลดีมากค่ะ และจะประสบความสำเร็จเหมือนกับผู้จัดการมัน
โอ้โหเหมือนกับบีเลยนะครับพี่น้องโอเคพี่น้องวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะฮะก็นานๆเจอกล้องทีก็ตื่นเต้นนะฮะคิดมาทั้งคืนเหมือนกันผู้การมาคุยพูดอะไรได้บ้างวันนี้พอจริงๆแล้วก็เหมือนเดิมนะพูดไม่ออกโอเคครับพี่น้องสวัสดีครับ